สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบ นะครับ ก็มีภาพให้น้องๆมาแก้ปัญหาแค่หนึ่งภาพนะครับ ก็เป็นภาพวงกลมอันใหญ่ๆ แล้วก็หนึ่งนิ้วอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดน้องคนไหนทำได้ก็ถือว่าเก่ง เพราะถือว่าน่าจะเชื่อมโยงได้นะครับ ในองค์ความรู้ที่มีทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ได้กัน ในนี้นั่นหมายความว่าบวกห้า เห็นไหมครับแล้วบวกอีกเท่าไหร่ครับหนึ่งบวกห้า แล้วก็บวกอีกหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับหกเซตใส่คำตอบ อ่ะข้างบนโจทย์บอกว่าไงบวกห้าบวกสี่แล้วก็ลบหนึ่งทำยังไง บวกห้า บวกสี่ แล้วก็ลบอีกเท่าไหร่ครับหนึ่งเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับแปดเซตใส่คำตอบ ข้อที่สองบวกสี่บวกห้าแล้วก็ลบสอง บวกสี่ บวกห้าแล้วก็ลบอีกสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับเจ็ดเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สามบวกหนึ่งบวกสองบวกห้า บวกหนึ่ง บวกสอง แล้วก็บวกอีกห้าตอบเท่าไหร่ครับแปดเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สี่บวกสี่ลบหนึ่งบวกห้าทำไงครับบวกสี่ ลบหนึ่ง แล้วก็บวกอีกห้าตอบเท่าไหร่ครับแปดเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ห้าบวกสองบวกห้าแล้วก็บวกสอง บวกสอง บวกห้าแล้วก็บวกอีกสองตอบเท่าไหร่ครับเก้าเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่หกบวกสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกห้า บวกสาม บวกหนึ่งแล้วก็บวกอีกห้าตอบเท่าไหร่ครับ เก้าเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่เจ็ดบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสองแล้วก็บวกอีกหนึ่งตอบเท่าไหร่ครับสี่เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่แปดบวกหนึ่ง บวกห้าแล้วก็บวกสาม บวกหนึ่ง บวกห้า แล้วก็บวกอีกสามตอบเท่าไหร่ครับเก้าเซตใส่คำตอบ ข้อที่เก้าบวกสี่ลบสามบวกห้า บวกสี่ ลบสามบวกอีกห้าคำตอบคือเจ็ดเซตใส่คำตอบ ข้อสุดท้ายบวกสามลบหนึ่งแล้วก็บวกห้า บวกสาม ลบหนึ่ง แล้วก็บวกอีกห้าตอบเท่าไหร่ครับเจ็ด เซตใส่คำตอบ ไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญคุณครูอย่าลืมเรื่องการบอกโจทย์นะครับเพราะว่าแบบฝึกหัดที่ครูไฮไลท์ให้คุณครูดูเนี่ยหมายความว่า จะได้ใช้ในการสอนเผื่อคุณครูไม่เข้าใจข้อไหนก็จะได้เปิดดูได้บ่อยๆ ส่วนเรื่องการบอกโจทย์เนี่ยถ้าเกิดครูบอกให้เราไปเนี่ยมันก็จะไม่เป็นจังหวะในการที่ไปถึงห้องเรียน คุณครูบอกเองจะดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนหน้าที่ สามสิบเอ็ด กันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ